กราบสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องแปดเก้า Channel เองสามเดือนกันนะครับผมมาวันนี้อยู่พ่อแม่ลองกันดีเดิมนะ ขอจัดในทุนหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับสำหรับวันนี้ในเกม Lucky neko อะสำหรับเวลาที่เล่นอยู่ในเวลาตีสองสี่สิบเจ็ดนาทีมาเริ่มกันเลยไหมขอ bet สี่แล้วกันนะวันนี้ มาต่อฟอร์มนะเออก็อาจมี การ drop ๆไปบ้าง <laughs> ใน auto สามสิบแม่งไม่ค่อยเข้าเลยนะทุกคนนะ เออช่วงนี้ bet สี่เลยแบบ ถ้าจะไปเล่น auto สามสิบผมว่าแม่งเริ่มจะไม่ได้อะเออมันเป็นบางเกมที่ไม่ได้เออก็ต้องแบบเสี่ยงๆกันไปไงเออมันไม่ค่อยชัวร์เหมือนแต่ก่อนอะเออมา พอหาวิธีหาสูตรปรับเปลี่ยนกันไปนะเออ ขอแบบนี้มันก็นะต้องแบบลองสูตรนั้นสูตรนี้ไปเรื่อยๆ โอเคไหมวันนี้ก็เลยเอามาเปิดแล้วนะสำหรับ bet สี่เพราะการเล่น bet สี่แบบหมุนเองมันก็ยังโหดอยู่นะแต่มันจะไปติดช่วงถ้าเอาไปใส่ auto แล้วมันอาจจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะทุกคนนะมา ดูดิจะขึ้นหรือเปล่า โอ้โหไม่ธรรมดาเริ่มมาแล้วเว้ย ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองบาทนะครับลงมานิดนิดหน่อยหน่อยนะโอเค เอาละตีสองกับตีสามแล้วตอนนี้อีกนิดเดียวมา เอาหน่อยขอเดือดๆแล้วกันนะ มา อืมจัดกันไป จัดกันไปอย่างนี้อืมไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาอย่างนี้พัดโอ้โหชายไม่มาไม่เข้าโอ้อะไรกันเนี่ย มา เหนื่อยก็พัก แต่ถ้า ไม่เหนื่อยก็จัดต่อ <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่ของจองอะไรเลยเออคิดจะพูดก็พูดเออ มา auto ได้ไหม ลอง auto สิบเลยอะ กลับไปเสีย แต่ว่าแก้ขาดไปก่อนนะ เพราะ bet สามสิบรู้สึกว่ามัน ยังไงแปลกๆอะทุกคนไม่เหมือนเดิมอะ เออ อาการมันเปลี่ยนไปทุกคนนะ มา จัดไปเพื่อน โอ้โหเยี่ยมเลยเพื่อน เนี่ยตามมาเลย ตัวเดียวเสี่ยวทั้งบางไอ้ชาย ถือว่าเวรี่กูด ไม่ธรรมดาเว้ย มา หมอเทียบรอยก็ดิดเจอพลังนิ้วได้ มา จัดกันไป <laughs> ไม่ธรรมดา โอ้ยสวยในนี้ไม่กำจังหวัดดี โอเคไม่มีว่ะ มา มันมีไหมตอนนี้เรานี่เราร้อยยี่สิบบาทแล้วครับโอ้โหมาเอาทรงเลย โอ้ดูได้ดูดีนะเนี่ย โอ้โหลุ้นแดง แดงทำไมคือเจิดใจคูณสองอยู่ด้วยอุ้ยพัด โอ้โหจัดไปเนื้อเนื้อเนื้อเนี่ยเป็นไงพลังกดเองโอ้โหมาโหดช่วงนี้นี่เอง สองร้อยยังมาเขาทุกคนรับเงินรางวัลซูเปอร์เมกะโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยเดียวเชียวแม่งมาโหดว่ะ พอมาก็มาโหดมาเหนือแล้วมาเป็ดแปดดูซะหน่อย bet แปดช่วงนี้มีทั้งช่วงที่ ผมว่ามันมันนักแตกแล้วก็ดูดนะเออเวลาเดียวกันมันห้าสิบห้าสิบอ่ะช่วงนี้ เฮ้ยไม่ได้ไม่นอนเนื้อ โอ้โหแตกเลยครับสี่สิบบาทโอเค ดีเริ่มเสือสีไม้ดี เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปลอง bet สิบ ดูนี้ก่อนนิดหน่อย เฮ้ยไม่ธรรมดา ก็แตกเรื่อยๆอยู่นะเออ เอ้าแมวผมเองจังหวะนี้คูณสี่ร้อยสองบาทโอเคโอ้โหแม่ง มาดีเฉยวะ มาลองไปสิบดู อืมไปสิบมาไหมอืมไอแดงมาเลย ใจเราคอยมานานไอแดง คูณสองไปหนึ่ง step อืมไม่ธรรมดา เอ เจอ double A ไป รู้จักไหม double A อ่ะ สี่เป็นหนึ่งทีโอ้ยวายตัวเบอร์ วายตัวบักเออ สวยๆอ่ายังไงต่อโอ้โหยังไง โอ้ย scatter เข้าได้ไหม bet สิบยิ่งเดือดเดือดเยอะช่วงนี้โอ้โหสามตัวโอ้โห โอ้โหพูดเบาไว้เหรอเออมันเลยมาสามตัวเนี่ย มา สองร้อยเก้าสิบหกบาทนะครับทุกคนทุกท่าน จากกันไปพี่น้องเอ๋ยมา จากดีครับแน่นๆมาดิเอ้ยใช่ สามร้อยแปดบาทอือหือ <laughs> มา แต่วันนี้อารมณ์ดีหนึ่งไงเล่นสองเล่นเสียงเนี่ย รู้สึกว่ามันเออมันแตกแทบทุกรอบเลยเนี่ยพี่ชาย โอ้ไม้ดีไม้โดน สุบจีไม่เน้นๆยาวๆโอ้โหเท่าไหร่สิบเจ็ดบาททุกวันมา อืมคิวไม่มา โอ้โห คูณสองเป็นธรรมดา ฮะตอนนี้ขึ้นมาเจ็ดร้อยสี่สิบสามบาทแล้วเฮ้ยมาดีอ่ะ มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลดนิดนึงอยากซื้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว bet แปดเดี๋ยวบอกมา หกร้อยโอเค อืมสี่ตัวไม่มีเถมเหมือนเดิม จัดกันเหมือนเดิมมา จอยยังไม่แมวมายาวๆจะมาคูณแปดแล้วก็มาแมวสามตัว เออมาเดือดแล้วไหม อันสวยๆแหลมๆไปนี่นิ่มๆไปก่อน ยี่สิบสี่บาทโอ้ยเอนิ่มๆสามร้อยแปดสิบสี่บาททุกคนทุกท่านมามาหกโดแตกอือหือ แบกเลยวันนี้สี่ร้อยสิบหกบาทโอ้โหหมายคูณสี่มันก็จ่ายโหดละ เฮ้ยเบ็ดแปดไม่ธรรมดา โอเคมีไหมขอนโหดได้ไหม ซื้อไปเยอะอยู่นะเมื่อกี้อ่ะเออ โอ้ยเอวิ่งนิ่มๆวายมาด้วย ยังไงโอ้แตกไปครับแมวคูณสิบแปดอือหือดีเริ่มเสือสีโอ้โหไม้ดีไม้โดน เท่าไรจ่ายไปที่หกร้อยยี่สิบสี่บาทโอ้โหเดี๋ยวว่าคุ้มมะเนี่ย ที่ว่าซื้อไปอ่ะเออ เอาแล้วไง มาโหดเลยไหม อือหือยังเหลือสองเปิดเนี่ย ยังไงขอได้โดนโดนโดนสักที สักสองสามร้อยไหมสองดอกนี้ขอสักดอกอ่ะ สักดอกขอให้ดอกเดียว ดอกเดียวเสียต้องซอย ดอกเดียวโอ้โหมันน่าถึงว่ะ เอ อืมรุ่น เอ ไม่มีผล <laughs> โอ้โหอาจจะไปที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง บาทนะครับโอเค มา ได้มาพันสองไว้ มาเพิ่มเบ็ดแล้วก็จัดกันไปต่อมา อืม คูณสี่ไปดิห้าสิบสี่บาทโอเคอันจะเน้นมา ตัวมาได้ดีไหมโดนนะ มา จวดกันไปวันนี้สิบสี่บาท อือหือ มาอยู่ที่พันสี่พันสามไหมเป็นสามสิบกันเลยไหม ขึ้นมาพันแล้วก็ถือว่าเริ่มเล่นง่ายด้วย เออ นั่นแหละ มีไหมเนี่ย โอ้โหครึ่งกระดาน เฮ้ยอืมเริ่มทองอย่างดีเสียดายไม่แตกไม่โดนนะโทษนะเออ โอ้ย นิดเดียวแท้ มา เจอเริ่มไปยาวๆใช่ไหมนี้ โอ้โหเขาปั้นไปเน้นเน้นวายมาซะด้วยวายสองตัวใช่ไหมนี้สิบสองบาทโอเคแดงเฮ้ยไม่ใช่แดงสิบมาเออโอ้โห ไอแดงมีแค่ตัวเดียวอย่าไปลุ้น เขาปั้น ยังไม่โดน ยังไม่โดนกระใส มา <laughs> มันยังไม่โดนจุดนะ เออรู้สึกว่าคอมโบแตกดีแต่ว่าแมวไม่ค่อยโผล่ แล้วเป็นตัวที่น่าจะเป็นพวกตัวถูกอะเอออย่างพวกตัวเลขอะไรแบบเนี้ย ถ้าเป็นพวกซูชิถ้าเป็นพัดอะไรแบบนี้โอ้โห ว่ามีเฮอะ ดอกเดียวโอ้ยยังไง สามร้อยป่ะเฮ้ยไม่ธรรมดาเฮ้ยสักทีคูณสี่ เอาแล้วร้อยแปดสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยคูณหกไปดิสิบ สิบมาไม่ได้ไม่ให้ขาดช่วงขาดตอนโอ้โหเฮ้ยสแกตูมีลุ้น ยังไง โอ้โหคิว เฮ้ยโอ้โหคุ้ม scatter มาตัวเดียว ไม่มาเลิกเลยนะอารมณ์เสียนะ โอ้โห <laughs> โอเคเนี่ยต้องก็จ่ายมาเกือบร้อยห้าสิบหกบาทนะทุกคนนะโอเคไหมเลิกดีกว่าไม่ไม่มาช่างมันนะ สองพันยี่สิบสองบาทนะครับตอนนี้ยอดรวมทั้งหมดนะ สำหรับวันนี้มาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม